สวัสดีครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โดยมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ ได้เดินทางเข้าไปที่ไทยรัฐทีวีครับ เพื่อที่จะสวัสดีปีใหม่ได้รับความอวยพร และเผยถึงกิจกรรมบุญต่างๆที่ผ่านมา โดยมีคุณกรอบครับ ฝ่ายบันเทิงได้รับเรื่องไว้ โดยมีดาราศิลปินชื่อดังอย่างเอพศินเรืองวุฒิ อาจารย์ป๊อบโชตณภร โฟมอนชัชนันท์ เจนุตรุยธรรม คอปเตอร์ไตรศิลป์ และอาจารย์หญิงพัฒน์ ได้ร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติเป็นมงคล จึงนำภาพบรรยากาศและเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้ผู้ชมได้รับชมกันครับ
ที่เราทำงานมาสวยหล่ออะไรไม่รู้เลยนะที่คนที่ดูแลจะส่งต่อ
กดติดตามเรื่องราวดีๆได้แล้วที่ YouTube หรือ Facebook Fanpage มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ